Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม SoulSaverOnline นะครับ Serve Inter อ่า วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการปลดล็อกการวาร์ปไปหา เอ็น พี ซี นะครับ Goiun นะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ อ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มีความจำเป็นมากๆเลยนะครับ ในการทำ job quest นะครับ ก็คือ quest คัสสามคัสสี่นะครับ อ่า แล้วก็มันจะมี Daily นะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ทุกวันก็อย่าลืมไปทำกันด้วย อ่า นอกจากนี้นะครับ ยังมี Main Quest อีกมากมายนะครับ ที่ต้องเดินผ่าน เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ่า เพราะฉะนั้นการปลดล็อกวาร์ปอ่ะ ที่จะไปหา เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็เลยจำเป็นมากๆนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ อ่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันปลดล็อกยังไง ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องมาหา เอ็น พี ซี ฮามุนะครับ อ่า ก็คือตัวนี้ที่อยู่ที่ Dark Castle West นะครับ นี่ชื่อ quest ว่า Insert of องจิหนึ่งนะครับ นี่พอรับมาแล้วนะครับ quest มันก็จะให้ไปหาโซมิที่ Dragon Traven นะครับ ก็คือโรงเตี๊ยมหนงหลินนะ นี่โซมิอยู่ตรงนี้ ก็พอคุยเสร็จปุ๊บ ก็รับ quest ต่อเป็น Insert of องจิสองนะครับ อันนี้นะครับมันก็จะให้ไปหาโจรคุณธรรมนะครับ ที่ Dark Castle Thief ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า อ่า ก็ทำต่อเป็นอันที่สามเลย อันนี้นะครับจะให้เอา อี ที ซี นะครับสะเก็ดไฟ หนึ่งร้อยชิ้น อ่า อันที่สี่นะครับทำต่อเลย อันที่สี่นะครับจะเป็นตัวล็อกชามกับผงลืมเลือนนะครับผงโคเคน อ่ะ ก็ส่งไปเลย ปรับ มาอันที่ห้านะครับ อันนี้ได้แหวนฟรีด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไร อันที่ห้านะครับ ก็ส่งเป็นชิ้นเนื้อยี่สิบนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มันจะให้ไปหาเชฟมองที่วัดฟ้าคำราม นี่เชฟมองก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ quest นี้นะครับ completing the sigil นะครับ ของ quest ที่ใช้ก็จะมีบูฮอนแปดชิ้น เห็ดสิบชิ้น แล้วก็ Reaper Hat สิบชิ้นนะครับ แล้วก็ quest ต่อไปก็คือ breaking the sigil นะครับ อ่าตอนนี้ก็คือปลดรังลับเรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับอ่า ก็เดี๋ยวจะแปะรูป ของที่ต้องใช้นะครับอ่าเอาไว้ แล้วก็วิธีการก็ทำตามในคลิปได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้แล้วกันอ่าไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ